ในโลกทุกวันนี้ ตาของเราเสี่ยงต่อการถูกทำลายมากกว่าที่เคย เราจึงต้องปกป้องมันเสียตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อการมองเห็นที่ดีไปตลอดชีวิต แหล่งกำเนิดแสงแทบทุกชนิด ไม่ว่าแบบธรรมชาติหรือแบบสังเคราะห์ ล้วนแผ่แสงสีฟ้า แสงสีฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของแสงที่มองเห็นได้ ซึ่งอันตรายที่สุด และสร้างความเสียหายให้กับดวงตาได้ เรารับแสงสีฟ้าอยู่ตลอดทั้งวัน ทั้งในร่มและกลางแจ้ง ในระดับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากได้รับมากเกินไปจะก่อให้เกิดผลทางลบต่อระดับการมองเห็นและอาการต่างๆ เช่น ปวดตา ปวดหัว ตาพร่า ตาแห้ง และตาล้า เป็นสัญญาณเตือนจากผลกระทบของวิถีชีวิตแบบดิจิตอลของเรานี้เอง แสงสีฟ้าที่มีพลังงานสูง สามารถแทรกซึมลึกเข้าไปถึงส่วนหลังของดวงตา สร้างความเสียหายแก่ตัวรับภาพที่ทำหน้าที่ปรับภาพให้คมชัด แต่ดวงตาสามารถป้องกันตนเองได้ โดยกรองแสงสีฟ้าด้วยรงควัตถุสีเหลือง จุดสีเหลืองที่อยู่ด้านหลังของดวงตา ประกอบด้วยสารลูทีนและซีแซนทีน เมื่อรวมกันสารอาหารของดวงตาที่จำเป็นเหล่านี้ จะให้การปกป้องแบบธรรมชาติ ต่อแสงสีฟ้าแสนอันตราย และเป็นสารอาหารจำพวกเดียวที่ร่างกายสะสมไว้ในดวงตา เพื่อทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะ เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถสร้างสารลูทีนหรือซีแซนทีนเองได้ จึงต้องรับสารอาหารที่จำเป็นเหล่านี้ จากอาหารหรืออาหารเสริม เราจะปกป้องดวงตาของเราจากแสงสีฟ้าพวกนี้ได้อย่างไร มองหาอาหารเสริมประจำวันที่ประกอบด้วยฟลอราโกและออปติชาฟ ซึ่งเป็นตราสินค้าของสารลูทีนและซีแซนทีน ที่ได้รับการวิจัยและพิสูจน์ทางการแพทย์มากที่สุด ว่าสามารถเพิ่มสารสีเหลืองในดวงตาได้ เพื่อช่วยปกป้องดวงตาจากการรับแสงสีฟ้ามากเกินไป